อะ สามชิ้นแบนๆนะโบราณแฟนไทยรัฐนะคะ เขาได้เตาสมัยใหม่กันแล้ว อันนี้ก็ยังสมัย <laughs> ตั้งแต่ยังไม่เกิด เท่ากับบ้านหลังนี้แหละค่ะ โอเค ใส่ไม้ฟืนเข้าไป แล้วได้แต่ของเก่าของเทาของห้างนี่แหละ <laughs> โอเค เราจะจุดเตาแล้วก็ไทยรัฐกำลังทำขนมจีนอยู่นะ เดี๋ยวให้ดู ผัวย่านหนาวไหม จุดเตาโบราณไว้รอเนี่ย ชาป้องกันตัวมาจากบ้านเราไง ต้องเตรียมมานะ ใครมาเมืองนอกเนี่ย เรามาอยู่กับคนผัวนะ ถ้าเอาลูกมาด้วยยิ่งต้องมีวิชาเพิ่มมาอีก โอเค เป็นเรื่องจริงนะ โอเค เตามันก็จะ ถ้าปิดมันก็จะอย่างนี้อะค่ะ ดู มันเก่าไหมดู ดูสภาพ จับไม่ได้นะมันห้อนด้วยค่ะ นี่เห็นไหมแล้วมันก็จะอุ่น มันก็จะเป็นเตาแบบว่า แบบนี้ของเขานะ ปิดอย่างนี้ ต้มขนมจีนค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ซึ่งลูกชิ้นแล้วก็ ตีนไก่ <laughs> จะต้มขนมจีนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ไทยรัฐจะมาโชว์น้ำยาตีนไก่ค่ะ <laughs> ผมของหวานติดตามมาด้วยนะคะ บอกมาที่กำลังต้มขนมจีนอยู่นะคะ เดี๋ยวก็มันมีต้นอันนี้สองกำพร้านี่เห็นไหม แล้วก็จะมาใส่อันในน้ำขนมจีนค่ะ ซึ่งอยากจะ2 ทุ่มแล้วนะคะเนี่ยไม่นี่ใส่ลูกชิ้นได้ละกำลังต้มน้ำอยู่ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวให้ดูนะ น่ากินมากเลยนะ <laughs> ผักก็ไม่มีหรอก ผักครึ่งสวนก็ไม่ได้อยู่เนี่ยค่ะ <laughs> ใครมีผักเอามาให้หน่อย <laughs> ด้วย อะไรคะเส้นแห้งค่ะ เราก็มาต้มแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว อันนี้ต้มนานหน่อยนะ ต้มจะสุกนั่นแหละ โอเค รอน้ำเดือดอยู่ สุกแล้วใกล้จะสุกแล้วขนมจีนใกล้จะสุกแล้วใกล้จะได้กินแล้ว <laughs> อยากกินต้องได้กินพวกเราเนาะมันสุกแล้วยังเนี่ยโอ้มันสุกแล้วพูดไปเล่นอยู่แล้วสุกแล้วหันมาทางนี้บัดเดียวเนาะน้ำยาทะลักก็เสร็จแล้วนะ แค่แบบว่าเอาลูกชิ้นโยนลงก็ได้กินเลยค่ะ โยนลงไปฮู้ได้กินเลยกินแล้วก็ได้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว ต้มนานไปหน่อยเส้นจนเละแล้วเนี่ย ได้อยู่ แต่มันหยกใกล้ๆเนาะ จับกินกับ เขาเรียกอะไรจะจับกินกับ เนี่ยค่ะกินนี่2 ทุ่มแล้วนี่ กินแล้วนอนไม่อ้วนยังไง ยังไม่ได้กินข้าวไป2 คำอยู่ค่ะ ตอนเลิกงานมา2 คำไม่2 คำนั่นแหละ นี่อยากเราเอาท้องอ่ะเก็บท้องไว้กิน กินขนมจีนพะเนาะวางไป เก็บท้องไว้กินขนมจีน กินขนมจีนแล้วเข้าห้องน้ำที่ดีเนี่ยไม่ต้องใช้ยาลดน้ำหนักเลย <laughs> จริงนะตอนเช้านะคะ แล้วตอนเช้าทุกเช้าเลยอันนี้เรื่องจริงนะ มันเป็นของหมักไงแล้วนี่แบบว่าพอกินขนมจีนตอนเช้านี่ ไม่ต้องใช้ยาไอ้นั่นเขาตุ้นเลยนะคะ อะไรนะสมัยก่อนยาอะไรนะที่ชงชา อะไรหงหงนี่นะคะแต่ก่อนเธอเคยกินนะเพราะว่าตัวก่อนเราจะอวบหน่อยใช่ไหมถ้าเราน่ะอวบ แล้วก็อยากผอมไง แต่บอกว่าไม่ได้ผล เพราะว่าเรากินเยอะถึงกินชาก็ไม่เอาไม่อยู่ <laughs> ตอนนั้นนะคะประมาณนั้นสมัยก่อนเนาะนานแล้วแหละ ตั้งแต่เป็นสาวน้อยมันแบบอยากผอมไง อยากสวยอะ่ะ เพราะแต่ก่อนฉันอ้วนนะ ฉันเป็นคนอ้วนมากๆเลยนะตอนเด็กๆ ไปดูเลยนั่งเต็มแบบอ้วนมากๆอ่ะ พอไปทำงานฮ่องกงแล้วเราก็น้ำหนักลงลงลงเราทำงานหนักเนาะ เลี้ยงน้อง อะไรแบบเนี้ย แบกน้องบ้างทำทุกอย่างเราเป็นปั่นกับปุ้นมุนเนาะ ทั้งมันเถอะค่ะโอ้ยทำงานอีกรอบนึง อันนี้เราจะใส่ลูกชิ้นลงไปก็ได้แล้วรอมันเดือดก่อนนะคะ ปลาแซลมอนแล้วก็3 ชิ้นแล้วปลากระป๋องนิดนึงเพื่อมันเป็นสีเพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องแกงไง มันเดือดแล้วเราเอาใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเอาใส่ลงไป ถ้าอยากผ่านน้ำให้มันชุ่มฉ่ำนิดนึงก็ได้นะ เอาไปผ่านแบบว่า ให้มันเย็นให้มันน้ำมันเย็นน่ะแล้วก็ลงอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่หน่อยนะ ก็จะหั่นเอาไปประมาณนั้นอันดูเราดูไม่มีผัก ชีวิตนางเอกเห็นไหมทุกอย่างเสร็จสิ้นนั่นแหละตอนนี้เพิ่ง2 ทุ่มน้ำเดือดก็พอดีได้กินเดี๋ยวนี้มีถุงงอกอยู่ในถุงนั้นก็จะเอามานี่เห็นไหมคะลูกชิ้น ก็จะให้ดูนะ ก็จะใส่อย่างนี้ถ้าจะกินแบบนี้ ลูกจะกินไหมนั่นก็ต้องหาลูกดูเลย ช่างมันเถอะ กินสองหัวไปเลยวันนี้ อยาก ไม่ได้กินข้าวน่ะ กินข้าวไปสองคำ <laughs> อยากบอก อยากบอก อยากบอกให้รู้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามแล้วขอบคุณมากๆเลยอะ น่ารักมากๆเลย ขนาดเพจ <laughs> ไม่มีอะไร ก็มีคนมาให้กำลังใจให้คนละหนึ่งคนอะไรเนี้ยถ้าดีใจมากเลย ขอบคุณค่ะ อยากกินไง พอเราอยากกินใส่นิดไปหน่อย พอแต่ตีนไก่เนี่ยก็เยอะอยู่นะเนี่ย อร่อยอร่อยค่ะ <laughs> แล้วก็ราดน้ำลูกจะมาราดเองก็มาราด มันไม่มีผักค่ะ ใส่แค่นี้แหละ ก็สุดยอดแล้วเนี่ย โอเค ถ้าเราจะราดเองไปก่อน แล้วก็จะคน คนเข้าหากัน เขาเอิ้นส่วนน้ำค่ะ มันเหมือนกับเป็นฟองๆ ไม่อยากได้ โอเค จะราดให้ดู ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก็ให้ดู เต็มค่ะ ของไทยรัฐนะคะ โอเค ก็ กินแค่นี้แหละค่ะ สามลูกพอนะ กระชายไม่มาเหรอ เห็นกระชายไหมโอ้ได้แล้วค่ะ ประมาณนั้นนะของไทยรัฐเองอันนี้ ลูกมาตักเองเถอะลูกเอ้ย ก็โรยๆพอให้มันได้ นี่ค่ะ เสร็จ พริกฉันไปไหน พริกฉันอยู่นี่ พริกนี่หมุนให้ดูเลยนะ มันก็มีความน่ากินแบบธรรมชาตินะคะ มันไม่มีพริกแกง โอเค มันก็สีสันธรรมชาตินิดนึง ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ให้ดูแล้ว ก็คือ เห็นไหมคะ พร้อมกินมากๆเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นของไทยรัฐนะคะ กินประมาณ 2 ทุ่ม มันหิวนะ มันอยาก เนี่ยค่ะ ไปเล่นบ้านเอื้อยไทยรัฐเด้อ จะให้พี่สาวไทยรัฐทำให้กินนะคะ ไปเล่นบ้านเอื้อยไทยรัฐอะ <laughs> ที่หนองคายนู่น <laughs> พี่สาวไทยรัฐจะทำให้กินค่ะ ถ้าไปบ้าน ไปอยู่บ้าน ไปบ้านเราอะไทยรัฐอะไม่ต้องทำกับข้าว ของกินเยอะแยะ พี่ทำให้กินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ไทยรัฐจะไปกินแล้วนะคะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คนสวยคนหล่อทุกคน ทุกคนมีความหล่อความสวยแบบตัวเองนะคะ เราต้องมั่นใจ และเชื่อมั่นอย่างนั้นว่าทุกคนที่มาดูมีแต่คนสวยๆกว่าไทยรัฐอยู่แล้ว